ไหน จะบอกว่าเก็บเครื่องสำอาง
อันนี้
กินหรือยังกะ กินหรือยังลูก หืม อร่อยไหม
ไอกระเป๋าถึงนั่นนี่ กระเป๋าถึงมา
แม่แต่ แม่เลย
ลุลาเลย
เดินทอง
ให้ได้มีแพร่วันๆ แป๊บนึงทุกคนเนาะ มันอิจ
ไปไหนอ่ะ
อันผาดก็ได้ค่ะวันนี้ อะไรนะลูก
ไม่รู้นะ
หาดใหญ่ค่ะ
อยากไปสวนน้ำก่อน ไม่อยากไปสวนน้ำก่อนนะ
อยากไปไหนนะ
สวนน้ำ
อยากไปกับใครอะคะ
อยากไป มาไหม
ไม่ อุ้ยใส่เสื้อสีเดียวกันเลย เดี๋ยวพร้อมตัว ไอ้ยาไอ้ฟิลเตอร์รุ่งไอ้นี่มาร์กเลยอ่ะ ปน พอ ไม่ใช่เจนนี่เหรอ ทำเพื่อเหรอ
เต๊
ค่ะ
อย่าละด้วย เอา
ใช่หรือก็ได้คนจำได้ที่
ไม่หา
พี่ตีเปิดม่านนั้นหน่อยลูก
ไม่หา
ค่ะคุณแม่มัดผมให้ค่ะ
ตากาโย โอเค
แม่ยังไม่ทำเลย
ไม่ทำด้วย
ถ้าไปข้างนอกเราต้องมัดผมนะคะ ว่าเดี๋ยวพี่ตกใจได้ไหม
ถ้าอยู่ในบ้านก็ถอดต่อ
ใช่ค่ะถ้าอยู่ในบ้านเราก็ถอดใช่ไหมคะ
แต่คะไม่หาไหนแขนอ่ะ
แขนมันอยู่ไหนอันนี้อยู่มุมนู้นอันนี้อยู่ข้างบนสุด
ไม่อยู่ตรงไหน
น้องยูจินน่ารักเหมือนแม่เลยขอบคุณนะคะ ยูจินกำลังจะเป็นเจเจแล้ว
ถ้าไม่หาพี่จีไม่ใช่ไม่ให้ดูเล่นอ่ะ
ไอเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกันสองคนแบ่งกัน
พี่จี
ค่ะ
พี่จีไม่ให้ดูเล่นเหรอ
ดูเล่นได้ค่ะ
ไหนนะพี่จี ไหนตรงนี้อ่ะมาน่ะ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
พี่ซู ขอยางมัดผมกับหวีหน่อยตรงนั้น
ไม่ใช่ไหมอ่ะ ทำไม
ไม่รู้ค่ะ
ใช่ไหม พี่จี ไหน
ไม่ใช่ค่ะ
เอาอันไหนอ่ะ
อันไหนอ่ะ
มีกิฟต์อีกไหม พี่บอกยูจินมัดผมสวยจังเลยเห็นไหม เราต้องมัดผมใช่ไหมลูก
นี่เหรอ
ผมน้องสวยมากเพราะน้องสระผมทุกวัน
แค่นี้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงอันนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ
นี้ อันนี้ใช่ไหม
อันนั้นเหรอคะ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
ค่อยๆดูสิลูก เอาอันข้างๆก่อน
อันนี้ค่ะ
ไหนดูสิคะดูกระจก เออ น่ารัก ไหนดูสิคะ
ดูค่ะตรงนี้
ไหนดูกระจก ว้าวไอ้เต้า
ตรงนี้ค่ะ
เขาบอกว่าน่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ น้องนั่งเล่นกันอยู่จ้า
ตรงนี้
แม่ช่วยดูนะ
ตรงนี้ค่ะ
ใส่ลงไป
หนัง
โอเคกดไป เก่งจังเลยค่ะจะหมดแล้วเหรอคะ น้องกินโดนัทหรือยังคะ
ยังไม่กินเลย
แล้วน้องกินข้าวผัดหรือยัง
ยัง
เอาข้าวผัดไหมไม่เอาให้
ไม่เอา
พูดเพราะๆค่ะ
ต้องขอ
เอาไหมคะ เอาอะไรคะ
ต้องขอ
อยากเอาปลาต้องโกเหรอ อยากกินปลาต้องโก แม่ขอติดอันนี้หน่อย
ตรงนี้ค่ะ
อุ้ยอันสุดท้ายแล้ว
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ว้าว ไหนดูทรงผมเจ๊พี่ๆดู พี่บอกขอดูทรงผมน้องยูจินหน่อยค่ะ ดูสิคะ หันหน้าไป เต้เต้
อันนี้เห
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่ๆยูจินเล่นจิ๊กซอว์กับพี่ตีค่ะ สวยมากค่ะ ระวังหล่นนะคะ พี่เดี๋ยวข้าวผัดส่งมาให้มามีหน่อยค่ะ ที่เป็นกล่องสีขาว
ต้องดูตาจะเอา
ทุกคนเดี๋ยวยูต่อเสร็จแล้ว พี่ตีจะกินหรอ
ได้ครับ
อุ้ยมีทั้งกุ้งทั้งข้าวเลย
เที่ยว
เอาพี่ๆดูนะ
ไม่
เก่งจังลูก ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะ พี่ๆถาม
อยากเข้ากล่อง
อ๋อ
ไออยากเข้ากล่อง
อ๋อ พี่ตีอยากเข้ากล้องเหรอ ให้เข้าได้ไหม
ไม่เข้าเลย
อ้าปาก น่ารักมากเลย ช่วงนี้แม่เจนเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยง่ายค่ะ แต่ก็โอเค เดี๋ยวลองปิดฟิลเตอร์ก่อนนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่ามันเกิน ผ่อนเลย <laughs> อะไรเนี่ย ฉันเหนื่อยนะ ทักเดียวใจตา ไม่ได้ไหนทักเดียวใจ เอา โอเคอะ นี่ค่ะ คำที่3ค่ะ ดูนะคะทุกคน อันนี้คำที่3แล้วนะ เอาค่ะลูก งั้นแม่เอากุ้งให้
มากิน
กุ้งน้องกินไหม
กุ้ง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 อยากกระดักกุ้งกุ้ง
พี่ตีขอทิชชู่หน่อยคือแม่ติดกิ๊บผิด เอาโต๊ะกะ เอาโต๊ะกะ ติดให้ไหมกะ ขอบคุณครับ หันหน้ามาค่ะเมื่อกี้ติดผิดค่ะคุณหันหน้ามาค่ะ หันหน้ามาเจ้าหญิง
แม่ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้วอยากไปไหน
ขอไปเล่นฮัลโหล
สไลเดอร์มีเหรอคะ
อาหารเอา
แม่ไม่เคยไปเลย
แม่ไม่ไปนะ ไม่ไปเลย
อยากให้ไปหรือเปล่า
อยากให้ไป
อ่ะงั้นกินกุ้งอีกคำ ปิ้งปองปิ้งปอง
ตับหนูกุ้ง
จุ๊บเบบียังวันนี้ อ่ะจุ๊บ อ่ะ ไปเด้อ โอ้ย ท้องออกเร็วมากกินเยอะด้วยค่ะ กินเยอะด้วยหลายๆอย่างหลายๆเหตุผล ก็เลยตามนี้พี่ซูของเดี๋ยวไปตั้งรอไว้บนโต๊ะนี้นะ น้ำหอมเข้ามีนาครีมรักแร้มีนา นะจ๊ะส่วนเดือนนี้จัดแคมเปญให้รถเวสป้า กับองุ่นตัวใหม่ ยูจีนเอาสตรอเบอรี่ไหมลูก แม่มีสตรอเบอรี่นะ อายุอาบน้ำค่ะ เอาสตรอเบอรี่ไหม อยู่ในตู้เย็นเยอะมากนะที่ซื้อให้ เอากุ้งอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้ว
ไปไฮเดอร์เหรอเดี๋ยวรอพ่ออาบน้ำแป๊บเดียวนะ
มันก็ไปเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวยุไปหาดใหญ่พี่ตีไปไหมหรือว่าพี่ตีอยู่บ้าน กอดแม่หน่อยสิ พี่พี่จะกอดแม่เหรอมาสิ มาเฮ้ยพี่พี่มาสิมาพี่พี่นะ โอ้ รักแม่ไหม รักไหม
ล้าง
รักแค่ไหน
แค่นี้
แค่นี้แค่ไหนอะ
แค่นี้
ทำไมน้อยอะมันต้องรักเยอะๆสิ
ไม่อะ
แต่แม่รักอยู่เยอะมากเลยนะ และต่อให้แม่มีเบบีในท้องใช่ไหมแม่ก็รักทั้งเบบีและก็รักทั้งยูยูเลย
แล้วไหนไม่รักป๊าป๊า
อ๋อรักป๊าป๊าด้วย
มาไม่รักป๊าป๊า รักกับชูมามิ
โอเค
ด้วย
แล้วยูรักป๊าป๊าไหม
นี่
เอางั้นป๊าป๊าไปรักคนอื่นได้ไหม ป๊าป๊าไปรักผู้หญิงคนอื่นได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้
ป๊าป๊าต้องเป็นของมามิ
แล้วก็จะหาแม่
คนเดียว
ตอนเย็นก็มาแต่งงานด้วย
แล้วก็มาแต่งงานด้วย
และเห็นชุดเธอ
นู่นไง ใช่ไหมคะ
งามใหญ่เลย
นั่นไงแต่งงานกันน้องรู้ด้วยเหรอคะ
ยังก็มาเกินให้ต้อง แล้วอ่ะต้องพี่ ผู้ชายอ่ะไม่ใช่หรือเปล่าที่ ทำนี้ให้อ่ะห้ามออกไปตัดตรงนู้นเลย
อ๋อแล้วน้องรู้ได้ไงว่าป๊าป๊ากับมามีต้องแต่งงานกันน้องเห็นที่ไหน
เป็นที่
เห็นที่ไหนคะ แล้วตอนมามีกับป๊าป๊าแต่งงานกันน้องยูจินอยู่ไหนอะ
พุงอ่ะ
อยู่ในพุงแล้วตอนนี้ใครอยู่ในพุงอะ
ด้วย
ตอนนี้อะ
มาพี่
เบบีเป็นอะไรกับยูยูคะ
อะไรอ่ะ
เป็นน้อง
น้องขาว
น้องสาวส่วนน้องพี่ยูจินเป็นเจเจ เจเจตัวโตอย่างแม่ขอดูหน่อยว่าอึรู้ไหม ตดเหรอ ตดยังไง
ดี
ลูกค้า เอาไปอีกไหมคะ
อย่างละ3ก็ได้
อย่างละสาม
ตดหรือเปล่าคะ
ไม่ตด
แล้วเวลาตดดังยังไง พูด
ไม่อยากไปเล่นแถวเด็ก
อะ
อยากไปเล่นแถวเด็ก
กินน้ำหรือยังนี่น้ำอยู่บนโต๊ะไปหยิบมาไป
ไปแล้วนะ
กินน้ำก่อนเดี๋ยวสะอึกนะถ้าเรากินข้าวแล้วเราไม่กินน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม ไม่เท่าไปคอนเสิร์ตนาลี่ค่ะ เป็นไรลูก อาจี้เหรอ อะไร
ได้
โอ้
อยู่ไปแล้วนะ
ไปกับใคร
มามีอยู่ไปเดียวนะ
ยูที่แม่สอนอะถ้าเราไปข้างนอกใช่ไหมแล้วเราเจอคนเยอะมากแล้วมีพี่ที่ยูไม่รู้จักอะ เดินมาบอกว่ายูจินไปกับพี่นะไปกับพี่เดี๋ยวพี่พาไปซื้อขนมยูไปไหม ตอบดังๆไม่ไปเพราะว่าอะไรคะ
ไม่ใช่
ยูต้องไปกับใครยูจะอื้อเหรอ อื้อได้เลยมีแพมเพิร์สหรือไปอื้อในห้องน้ำไหม
ไม่
อื้อในแพมเพิร์สเหรอ อื้อเองหรือให้แม่ช่วย เดี๋ยวไปห้องน้ำไหมล่ะ
ไม่สนแค่หาย ยาเดี๋ยว เอาตาเปล่าไปด้วย
อ๋อตาบ่าวไปด้วยอ๋อก็คืออย่าไปคนเดียวให้ตาบ่าวไปด้วยใช่ไหม
ไม่ เอาตาเปล่าด้วย
อ๋อเอากระเป๋าไปด้วย
อยู่ไปแล้วนะ
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัย
เอาตาเปล่าด้วย
เอากระเป๋าด้วยค่ะคุณ เนี่ยมันกระเป๋ไม่ตู้ ไอ้นั้นรีโมทจ้าเอากระเป๋าสิ I love you I love you ของใครน่ะ
พี่ซู
ของพี่ซูแล้วไปเอาได้ยังไง I love you
มานี่
I love you ปีนี้ค่ะไปโรงเรียนพอแล้วลูกทิชชู่หมดแล้ว
ไอ้จะเอาจริงๆจะต้องมัด
พอแล้วค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาน้ำหกจะไม่มีอะไรเช็ดนะคะ พอแล้วค่ะคนเก่ง อ่ะดึงเลยดึง ดึงเลย ดึงเลย อ่ะกอยเต็งก่อน
ก็เกาะไอเต็งก็เกาะไอเต็ง
เออ I love you
มาแม่
I love you
มาแม่ เนี่ย
You make me โอ้ย คุณ
นี่นะ
ค่ะ
เจ๊เจ๊เอาน้ำมา
อันไหน
เอาน้ำ
พูดเพราะๆค่ะ
ขนมปังเหรอคะ
เอามากินตรงนี้ค่ะ
ขนม
เอามากินตรงนี้แม่แกะให้
ขนมจี้
ขนมอะไร
ขนมจี้
ขนมอะไรจ๊ะ
ขนมจี้ จัง I love
อ่ะร้องอย่าลืมยูมามี่ก่อน
you มา
ทุกคนเจนนี่จะกินก่อนนะ น้องยูจินเอาขนมมาให้เจนนี่ค่ะเจนนี่ก็เลยจะกินนี่ทุกคน ขอให้ไหมห่อหนึ่งได้ไหม
ไม่เอา
พี่ตีครับขอมามีห่อหนึ่ง ไอเล่นี่
ของอันนี้ค่ะไม่เอา
ให้มามีห่อหนึ่งต้องแบ่งกัน นู่นมีเต็มเลยในกล่องอ่ะ
เดี๋ยวไปดูค่ะ
มันมีเยอะขายเต้า
อยู่ไปดูก่อน